สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้แอดแวะไปหาน้องหล่องนะครับ ก็ ก็ฝันบ้างนะครับ แต่ยังไม่มั่นใจนะครับ ก็เลยแวะมาหาน้องชองนะครับ งวดที่แล้วเราไม่ได้ลงน้องชองนะครับ ปรากฏว่าเลขน้องชองถ้าตัดเล่นก็เข้าเหมือนกันนะครับ เจ็ดห้าหกนะครับ น้องชองก็คิดว่าไม่น่ามาเนาะ แต่แอดก็ได้ลงไปสรุปโค้งสุดท้ายให้อยู่นะครับ แต่ไม่ได้เขียนอะไรนะครับ เดี๋ยวงวดนี้เรามาตามกันดูนะครับว่า น้องชองเขาได้ตัวไหนนะครับ ตอนนี้รออยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับน้องชอง สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ยังไงเนาะงวดที่แล้ว
<laughs>
เสียดายไม่ได้ลงเนาะ
ครับ
โอ้ ถ้าตัดเล่นก็ได้เนาะ
ตาเล่นเนาะได้อยู่
อืม
ครับ
ฝันยังไงครับ เดี๋ยวย้อนนิดนึง งวดที่แล้ว
วันที่แล้วฝัน ฝันเขาเขียนให้ครับ
อ๋อ เขียนให้
ครับ
อืม เจ้าเดิมเจ้าประจำ
ครับ
โอ้หก
เจ็ดห้าหก
ตัดเล่นก็เข้าแล้วเนาะ
ครับ
อืม แล้วยังไงงวดนี้
งวดนี้ฝันว่า ยายปนมาตะโกนบอกเลข
คุณยายฝันแม่นนะ
ครับ
อืม
มาเคาะประตูตะโกนบอกเลข
อ๋อ
ครับ แล้วก็ฝันแรกมาบอกว่ามาเคาะประตูเคาะประตูแล้วตะโกนบอกว่า
อืม
ไอ้ทิศทิศอะไปซื้อเลขเด้อไปซื้อเลข
อืม
ซื้อแล้วก็ถามว่าเลขอะไรแล้วก็ยายก็บอกว่า ให้ให้ไปซื้อห้าศูนย์หนึ่งครับตะโกนบอก
โอ้
ให้ไปซื้อห้าศูนย์หนึ่งว่าเลขจะออกห้าศูนย์หนึ่งงวดนี้
เหรอ
ครับ
รีวายเนี่ยนะ
ครับเพราะมันตะ
อืม
เสียงแม่
คือเห็นก็เป็นแกเลยใช่ไหมหรือว่าได้ยินแต่เสียง
ครับ ยินเสียงมาอยู่หน้าบ้านมามาเคาะประตู
อ๋อ
มาเคาะประตู
อืม
ในฝันนะครับเคาะประตูตะโกนบอก
อืม
บอกงวดนี้เลขออกห้าศูนย์หนึ่งครับบอก
อืม
อ่าจะออกนี่แหละครับ
อ๋อ
ครับเลยเลยก็มาบอกแค่นี้แหละครับ
อืมก็ฝันสั้นๆเนาะ
ครับฝันแค่นี้ครับครับ
อืม ก็หวยฝันจะไม่ค่อยฝันยาวหรอกเนาะ
ครับ
ก็ถือว่า อ๋อ บางทีเราคิดว่าไม่มาเนาะ
ครับ
เหมือนงวดที่แล้วเนาะ มันก็มานะครับเพื่อน
มันก็มา
เอฟซี
ครับ
เผื่อท่านใดอยากจะลองไป
ครับเสียงเลย
เออไปเที่ยว รายวันวันนี้ก็ลองดูเนาะ
ครับ
เพราะไม่แน่ใจว่าบางทีอาจจะมาก่อนหรือเปล่านะครับ เพราะเมื่อวานเลขช่างโดก็ไปออกรายวันด้วยนะฮะเกือบเข้าสามตัวเลยนะ
ครับผม อืมครับ
อุ้ยสี่ศูนย์สองออก ห้าศูนย์สองนะครับ
ห้าศูนย์สอง
อืม วันนี้เลขน้องชองก็คือ
แต่คุยเขมรนะแกคุยภาษาเขมรเราเนี่ย
อ๋อคือ ไม่ได้เข้าไปข้างใน
ครับไม่ได้เข้าไปเคาะประตูบอก
อืม
ได้ยินเสียงเคาะ
อืม
ว่าเลขซื้อเด้อเลขจะออกงวดนี้
อืม
ห้าศูนย์หนึ่ง
อ
ปืระจำได้ห้าศูนย์หนึ่งแล้วก็สะดุ้งตื่น
ม
ครับ
อ๋อ โอ้ก็ถือว่า
สะดุ้งตื่นก็เกือบทั้งเช้านอนไม่หลับเลย
อืม
ตื่นมาก็ เด่นโทรศัพท์ <laughs> โทร เพราะเพราะมันนอนไม่หลับครับ
อืม
สะดุ้งตื่น เลยฝันปุ๊บเลยเขียนไว้ตอนกลางคืน
อ๋อ
ครับกลัวลืม
ก็ได้ข่าวว่ามีคนฝันเห็นน้องชองด้วยว่าได้ของเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ เขามาถาม มาถามว่าได้เลขอะไรเขาฝันว่า
อืม อืม
ได้ซื้ออะไรไม่รู้เห็นเขามาถามเลขเต็มครับ
อืม เอาละครับเนาะแค่นี้เนาะ
ครับ
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องชองเนาะเพื่อที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญ ให้กับเพื่อน เอฟ ซี ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ หรือท่านใดอยากจะลองไปเสี่ยงรายวันดูก่อนก็ ก็เอาละพิจารณาดูแล้วกันนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้องชองนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ